สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับ วันนี้อยู่กับผมคนเดิมนะ วันนี้ผมจะมาสร้างวัดกัน อ่ะ อันนี้ผมได้แอบสร้างไปแล้ว ประตูวัด อ่ะ ให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไปก่อนเนาะ จะเอาไปสร้างกันได้ 5 4 3 2 1 โอเค ให้อยู่อีกด้าน 5 4 3 2 1 โอเค ต่อมาก็ดูรั้วนะครับ นี่ 5 4 3 2 1 แคปกันทันยังครับ อ่ะ ไปสร้างกัน อุปกรณ์ที่ต้องใช้ บล็อกซีเมนต์สีขาว ก็จะเป็นสีเทา1แล้วก็สุดท้ายบล็อกซีเมนต์สีเทา2ขอโยนไอเทมทิ้งก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเริ่มสร้างเลยนะครับ แป๊บนะ โอเค เดี๋ยวผมเอาบล็อกบันไดหินโหรากับอิฐหินโหรามาก่อนดีกว่า แล้วก็ minimap มันอาจบั๊กอยู่นะ ก็ไม่ต้องไปสน คราวนี้ผมจะเข้ามาหน่อยปึ๊บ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 โอเค แล้วก็วางอิฐหินหัวล่างมาอย่างนี้นะครับ โอเค มา แล้วก็ได้เวลาวาง เดี๋ยวผมตัดไปเลย โอเค ผมก็วางเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะก๊อปกำแพงนี้มาวางเลยกัน แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนเครื่องมือแก้ไขภูมิประเทศให้ ขอทำแป๊บนะครับ ผมตัดไป โอเค วางเสร็จแล้วก็ทุบตรงนี้ออกด้วย ครับ กึบ ฝั่งนี้ด้วย กึบ แล้วก็ได้โปรดเถอะ อย่าส่งคลิปคำขอให้สร้างวัดมาอีกเลย ผมรู้สึกปวดหัวกับมันมากอะ ก็ดูสิ นี่แบบแรก นี่แบบที่สองที่ผมกำลังสร้างในแบบที่สาม ประเด็นคือ minimap มันก็บั๊กอย่างเงี้ย ดูมัน โอเค มาวางกันต่อเลยครับ ผมขอวางนี้ก่อน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวผมก๊อปเลย โอเค วางมาอย่างนี้ ขอวัดกันนะครับ ว่ามันยาวเท่าไหร่ แป๊บนะครับท่านผู้ชม ผมขอตรวจก่อนว่ามันยาวเท่าไหร่ 58 ประมาณนี้แหละ ยาวสัก 58 บล็อกนี่แหละ โอเค ลบตรงนี้ออกด้วยนะครับ แล้วก็มาทำไปฝั่งกัน โอเค ก็วางแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ ต้องวางให้พอดีนะ เดี๋ยวเวลาตอนประจบกันมันจะไม่พอดีกัน แล้วมันก็จะแบบแปลกๆครับ มา ผมขอทำตรงนี้ก่อนนะ โอเค ไอ้ที่เสียงมันซื้อน้ำมือหน่อย โอเค ผมวางเลย โอเค ผมวางเสร็จแล้ว ก็ใหญ่อยู่นะเนี่ย ผมวาง แล้วก็วางอิฐหินโฮรัสอย่างนี้นะ โอเค ผมปูเสร็จแล้ว มา ก็มาจะสร้างตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บ โอเค ผมวางเสร็จแล้ว ตรงขอบมุมตรงนั้นนะ วางทุกมุมเลยนะครับ นะ แต่ผมจะมาวางตรงนี้บันไดขึ้นไปอีกขั้น หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ขึ้นไปเลยครับ แปะ แปะ ปึ๊บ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  โอเค ก็ทำเหมือนเดิมเลยครับ แล้วก็วางมาอย่างนี้นะครับ ผมตัดไปเลย โอเค ก็ได้อย่างนี้แล้ว เราวางอย่างนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บ ผมจะพยายามวางให้มันแบบเหมือนมีลวดลายอยู่อะ โอเค ต่อมา มาตรงนี้แล้วก็วางบล็อกซีเมนต์สีอะไรก็ได้ จะต้องเป็นสีขาวๆนะ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค งั้นก็มาทำเลย โอเค มายาวประมาณนี้แล้ว ก็จะมาวางให้มันชนกันเลยนะครับท่านผู้ชม ผมก็วางอย่างนี้เลย ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  เอ๊ะ ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวผมวางนี่ก่อนนะ เดี๋ยวผมตัดไปเลย โอเค ผมก็วางเสร็จไปที่เรียบร้อยนะ แล้วก็ปูเหมือนเดิมเลยครับ โอเค ผมวางเสร็จแล้ว ขอโยนไอเทมเครื่องวัดระยะทิ้งก่อน เพราะยังไม่ได้ใช้ มา ตรงนี้แหละ แล้วก็สาเหตุที่ไอ้ตรงแถวๆไกลๆตรงนู่นน่ะ มันมีเศษซากวัดที่ผมไม่ได้ใช้เต็มไปหมดอ่ะ ก็เพราะ ก็คือคิดว่ามีปัญหา ผมก็ต้องมาไล่ทำเนี่ย ทำวัดเนี่ย สร้างต่อสร้างต่อ โอเค มาสร้างต่อสร้างต่อ ตรงนี้จะเป็นเสานะครับ แต่ผมขอวางก่อนนะ แล้วก็อย่าคอมเมนต์ให้ผมสร้างวัดไปอีก คลิปผมมันมีปัญหา เอาหล่นลงไปอีก คลิปผมมันมีปัญหา แล้วคลิปสร้างวัดผมใช้เวลาสร้างนานอ่ะ เข้าใจไหม อย่าขอให้สร้างวัดมาอีกนะ ผมยังไม่รู้เลยว่าคลิปนี้มันจะพังด้วยไหมเนี่ย แต่ถ้าผู้ชมถ้าได้ดูคลิปนี้ก็คือคงไม่พังอ่ะ ผมอัดไปได้2คลิปหนึ่งใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมง ผมเสียฟรีไป2เนี่ย ไม่รู้จะเสีย3ฟรีป่ะ ได้โปรดอย่ากดข้าม โอเคมาสร้างกันต่อครับ เดี๋ยวผมตัดไปเลยแล้วกันนะ ตรงเสาเนี่ย เพราะมันก็ไม่มีอะไรมากหรอก มันก็เป็นแค่เสา ผมตัดเลย โอเค ผมวางเสาขึ้นมาแล้ว แต่ผมหยิบไอเทมแผ่นซิลิก้าเดลต้ามาก่อน ผมชอบเรียกว่าซิลิก้า เพราะชื่อเก่ามันคือซิลิก้า ตอนนี้มันเป็นไบก้าแล้วอะ ก็จะวางขึ้นมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ปึ๊บปึ๊บ ทุกด้านเลย แล้วก็เอาบล็อกซีเมนต์สีขาวยัดเข้าไปอย่างนี้ โอเค ผมตัดไปเลย โอเคทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะอยู่นิ่งๆให้แคปหน้าจอนะ 5 4 3 2 1 แคปแล้วใช่ไหมครับ อ่ะ อยู่ตรงนี้เลย 5 4 3 2 1 โอเค น่าจะแคปกันหมดแล้วแหละ เดี๋ยวผมมาสร้างต่อเลยดีกว่า เอ๊ะ ทำอีกด้านนึงด้วย ก็จะวางคล้ายๆเดิมไปนะครับ โอเค ผมวางเสร็จแล้วก็จะวางคล้ายๆเดิมไปนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้สูงมา4ปึ๊บ เดี๋ยวผมตัดข้ามไปเลยก็ได้นะ แล้วก็เอาบล็อกลายสับวาวาไปอย่างนี้ด้วยครับ เนี่ย ปึ๊บปึ๊บ มันจะได้ดูเป็นแท่งเหลี่ยมๆหน่อย มันจะได้แบบ รู้ว่าเป็นแท่งแปลกๆอ่ะ นี่ไง โอเคไหมครับ ได้ เดี๋ยวผมตัดไปเลย โอเค ผมก็วางเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ในคลิปมันอาจดูจะสั้นนะ แต่จริงๆผมทำยาวนะ ผมเหนื่อยกับการสร้างวัดมากเลย ถ้ามันเป็นสิ่งของเล็กๆอะเป็นแบบเป็นบ้านเล็กๆอะ ผมไม่มีปัญหาหรอก แต่วัดเนี่ย แค่โบสถ์ผมใช้เวลาสร้างเป็นชั่วโมงแกะ แล้วคลิปผมมันก็มีปัญหาเนี่ย ฝีมือคนที่มันคอมเมนต์อยากให้ผมสร้างวัดเนี่ย เนี่ย ดูสองหลังแล้ว ที่ยังไม่อย่ามาคอมเมนต์สร้างอะไร อย่าคอมเมนต์ขอให้สร้างอะไรใหญ่ๆกับผมนะ ผมเหนื่อยรู้ไหม ไม่ใช่พวกคุณที่หมดแต่นั่งดู แต่ผมวางกำแพงก่อน ตัดไปเลย โอเค ผมวางกำแพงคร่าวๆตรงนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวก็วางขึ้นมาตรงนี้ด้วย ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวผมตัดไปอีกครั้งนะ โอเค ผมก็จะวางไปอย่างนี้แล้วกันนะ ผมว่าตรงนี้มันแปลกๆ ขอทุบหน่อยแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะให้แคปหน้าจอด้วย อ่ะ 5 4 3 2 1 โอเค น่าจะแคปทันแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ วางเครือข่ายรอบบล็อก เอาบล็อก มาวางเลย โอเค อีกด้านหนึ่งก็จะวางคล้ายๆกันเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอวาง แผ่นซิลิก้าก่อน ปึ๊บ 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 โอเค มาขั้นตอนถัดไป ผมจะเอาบล็อกนี้มาวางล้อมรอบอย่างนี้แล้วกัน แปะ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 เออ แปะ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 เออเดี๋ยวผมตัดไปเลยกัน โอเค ผมก็วางขอบตรงนี้เสร็จแล้วนะ แต่ก่อนอื่นผมขอขยายไอ้ตรงนี้ให้มันนูนขึ้นมาออกมาก่อน นี่ อย่างนี้นะครับ ก็บล็อกนี้มาวางทับด้วย ผมใช้แค่การรอบบล็อกดีกว่า มันเร็วดีนะครับ โอเค อีกฝั่งนึงก็วางด้วยนะ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ แต่ผมก็เห็น คนที่เขามีชื่อเสียง เยอะๆน่ะ เขาทำสอนสร้าง เรือตั้งสอนสร้างวัดตั้งอยู่เยอะนะ ไม่รู้จะมาขอผมดูทำไม โอเค มาปูหลังคาตรงนี้กัน ผมจะใช้เป็น บล็อกแผ่นไม้สีขาวงาช้าแล้วกัน โอเคท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมวางเสร็จแล้ว ผมขอเข้าไปดูใน โบสถ์ก่อน มืดตื้อๆเลย แบบไฟ โอเควางไฟเสร็จแล้วครับ ขึ้นไปทำหลังคาข้างบนเลย ตอนนี้อยู่ช่วงทำหลังคา อันนี้งานยากเลยตอนเนี้ย อันนี้ใช้เป็นสีเหลือง7ของที่ต้องใช้เดี๋ยวผมขอเอาออกมาก่อนนะครับ โอเค ผมเอาเตรียมของมาแล้ว ผมจะทำโครงหลังคามาก่อน เอ๊ะ ลืมอันหนึ่ง เป็นสีเป็นสีขาว โอเค มาเริ่มวางกันเลยครับ ผมก็ต้องวางวนๆไปอย่างนี้แหละ เดี๋ยวผมจะตัดไปเลยไหม เอาไหม โอ้เดี๋ยวผมตัดเลยกัน ท่านผู้ชมครับ ผมขอบอกเลยก่อน เอามาเพิ่ม <laughs> นี่เป็นเหลืองส้ม7แล้วก็อันนี้เอาเป็นส้ม7ผมจะพยายามวางลายไปทันทีเลยอ่ะ ปึ๊บ อย่างนี้ปึ๊บ อีกฝั่งด้วยนะครับ เดี๋ยวผมตัดไปเลย โอเค อีกฝั่งนึงก็ทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมขอวางก่อนนะ เดี๋ยวถ้าเสร็จ เดี๋ยวผมจะให้ตัว โอเคท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมกำลังทำหลังคาอยู่ แล้วผมก็รู้สึกว่าตัวเองวางเพลินไปไหน <laughs> อ่ะ ผมวางแป๊บหนึ่งนะ ท่านผู้ชม แล้วก็คลิปนี้มันก็อาจสั้นกว่าคลิปอื่นหน่อย แต่ผมว่ามันคงไม่สั้นหรอก ถ้าคลิปนี้ถ้าเสร็จก็คง30 นาทีกันแหละ โอเค เดี๋ยวผมตัดไปก่อน อีกตัวหนึ่งเลยกัน โอเคท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมให้แคปหน้าจอกันนะครับ 5 4 3 2 1 โอเคน่าจะแคปมันทันแล้วนะ ให้ดูอีกมุมนึงแล้วกัน 5 4 3 2 1 โอเค ต่อมา ก็ทำโครงตรงนี้ อีกยาวเลย เดี๋ยวผมตัดไปเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชม โอเค โครงผมตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วมั้ง ใช้คำว่ามั้งนะ แล้วก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ก็ลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ โอเคท่านผู้ชมครับ ผมวางตรงนี้เสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อมาก็คือ ก็ต้องมาวางอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมตัดไปเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชม คือผมพยายามทำให้คลิปนี้มันสั้นที่สุดอะ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อก่อนเอาอะ โอเค เดี๋ยวตัดเลย โอเคผมปูเสร็จได้ข้างหนึ่งข้างหนึ่งโอเคท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมปูเสร็จทั้งสองด้านแล้ว แต่ก่อนอื่นขอวางไฟก่อนมันมืด ขอมุมนี้ด้วย ด้านบนมันชอบมองไม่เห็น นี่แปะด้วยเลย มองเห็นชัดแจ๋วแน่นอนครับ ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำห้องใต้หลังคาไว้ทำไมนะ แต่ผมก็วางไม่เฉยๆแหละห้องใต้หลังคา เดี๋ยวปูตรงนี้ผมจะไปปูไปทีหลัง ทำโครงต่อครับ เดี๋ยวผมขอคิดแป๊บ โอเค ผมว่าเริ่มได้แล้ว ตรงนี้จะเอาอย่างนี้ไหม แป๊บนึงนะ ตอนนี้ผมกำลังมั่วสดอยู่เนี่ย ก็ได้นะ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมตัดไปเลยแล้วกัน คือตอนนี้ เดี๋ยวผมตัดไปก่อนทำโครงหลังคาเสร็จเลยกันนะครับท่านผู้ชม โอเค ตัดเลย โอเค ตอนนี้คือ ผมทำตรงนี้เสร็จแล้ว โอเค ต่อไปก็ขั้นตอนเดิมครับ เฮ้ย ทำไมผมเปลี่ยนไอเทมไม่ได้เยอะ เปลี่ยนได้นะ ทำไมเมื่อกี้กดเปลี่ยนไม่ได้ฮะ เดี๋ยวผมตัดไปเลยกันนะครับท่านผู้ชม แยะ โอเคท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็ปูเสร็จเป็นที่เรียบร้อย แล้วผมก็ต้องเจาะเข้าจากด้านล่างเป็นที่เรียบร้อย ปืบปืบไม่ค่อยมืดนะ เพราะว่าผมวางไฟไว้แล้ว บางจุดนะ ผมวางตรงกลางก่อน ปึ๊บปึ๊บ แปะแปะแล้วก็นี้ แปะแปะ โอเค ค่อยสว่างขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวค่อยมาตกแต่งข้างในเพิ่มทีหลัง ออกไปทำหลังคาต่อ แต่ผมตกแต่ง ผมทำไว้แถวหลังคานี้ก่อนแล้วกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อย่างนี้ปึ๊บ โอเค แล้วก็อีกฝั่ง ตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ แต่ผมข้ามไปเลยกัน ตอนปูตรงนี้ อ่ะ ข้ามเลย โอเค ผมก็ปูเสร็จแล้ว ต่อมาก็ปูพื้นหลังคา กระดานไม้ไผ่ กระดานไม้ไผ่บางแนวตั้ง แล้วก็ กระดานบิโกเนียสีแดง แล้วก็ กระดานบิโกเนียสีแดงบางแนวตั้ง มา ปูกันต่อ ปูนี้เสร็จก็หลังคาก็คงเสร็จแล้วแหละ เดี๋ยวผมปูก่อน เออ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วปึ๊บ ตรงนี้ผมใช้เครื่องคัดลอกบล็อกไปเลยกันจะได้เร็ว ผมข้ามไปเลยกัน อ่ะ ข้าม ตอนนี้ฝั่งด้านหน้าผมก็ปูเสร็จนะ เหลือตรงกลางกับ ด้านหลัง ผมปูด้านหลังต่อก่อนดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวตัดไปเลย เพราะว่าเวลาปูผมใช้เวลานานเนี่ย หลังคามันใหญ่ กว่าจะปูเสร็จ ผมปูทั้งด้านหน้าด้านหลังเสร็จแล้ว ต่อมาตรงกลาง ตรงกลางนี่ใหญ่สุดเลยมั้ง ตัวเล็กสุด ผมไม่รู้อ่ะ น่าจะใหญ่สุดมั้ง ปูก่อน ปูหลังคาเสร็จ ก็เสร็จแล้ว ปึ๊บ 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 เออโอ้ย ผมวางเลยอย่างนี้แล้วอ่ะ เป็นไรเนี่ย นั่งทุบบานเลย ทุบ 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 ผมตัดไปเลยกัน โอเค ผมปูพื้นหลังคาเสร็จแล้ว ต่อมา เออ ผิดช่อง ต่อมาก็ปู ไอ้ที่ยังแบบออกมานะครับ แป๊บนะ ผมหาบล็อกไม่เจอ อ๋อ นี่เจอแล้ว กระดานไมก้า แล้วก็ กระดานไมก้าบาง มา ผมก็จะวางอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้